สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจวแจวจากสาว Pim UDON to U K ค่ะ Hello everybody. Hi, how are you? <laughs> Welcome to Pim Pim UDON to U K channel. <laughs> Hi everybody. Um today I've just come back from work <laughs> looking for something to eat, but it's not easy for me. N- Not in the fridge. Got something, but no time to cook. I see mango. <laughs> I gotta eat sticky rice and mango. <laughs> Easy, easy food for me eh, today. พี่น้องเอ้ยสาวพิมพ์กลับมาจากเฮ็ดงาน แนวกินมี แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะสาวพิมพ์สิได้ออกไปเฮ็ดงานบ่ายบ่ายสี่นี่ค่ะนี่ก็บ่ายสามครึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะง่ายๆเนาะพี่น้อง มีบักม่วงหน่วยหนึ่งข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งค่ะ ก็สิกินข้าวกับข้าวเอ่อกินบักข้าวเหนียวกับบักม่วงซะตัวพี่น้องแล้วก็สิแล่นออกไปเฮ็ดงานต่อเนาะพี่น้องเนาะสุขสันต์วันศุกร์ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเอ่อดูแลสุขภาพกันเด้อทุกผู้ทุกคน เป็นจั่งใดเนาะทางเมืองไทยเฮาจ้า ดูแลสุขภาพเด้อจ้าเด้อแต่ที่แน่ๆเนาะค่ะเนาะก็ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะทุกอย่างมันเกิดมาตามธรรมชาติ <laughs> เราต้องยอมรับมันให้ได้เนาะค่ะเนาะมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับมะม่วง นี่คือผู้เฒ่าเก่าค่ะ <laughs> ไผสิกินดีปานใดก็สั่งนี่แหละคืออาหาร ที่ดีที่สุดค่ะณตอนนี้ แต่ว่ามันก็มันอิ่มท้องเนาะค่ะเนาะก่อนมันอิ่มท้องเข้าไปเป็นดีที่สุดจ้ะ <laughs> ณตอนนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะพี่น้องเนาะกินดีไรมันก็อ้วนพี่น้อง ธรรมชาติ กินไป คุยไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใด <coughs> ผู้ใดเฮ็ดแนวกินดีบัดใดก็สร้างสำหรับสาวพินกินง่ายๆอ่ะ กินง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ อย่างง่ายที่สุดคือจ้ำจ้ำน้ำปลา <laughs> กินข้าวจ้ำน้ำปลาสีกปลาแดกเนาะค่ะเนาะพี่น้องถ้าบ่มีอีหลีเด้นี่บ่แม่นบ่มีถ้าขี้คร้านคักอีหลี แล้วก็บ่มีเมมีเวลาอีหลีค่ะ สาวพิมบ่มักเฮ็ดแนวกินไว้ค้างคืนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันได้เฮ็ดแล้ว สมมุติว่าได้เฮ็ดแล้ว สมมุติตำบักหุ่งจั่งซี้ถ้าสาวพิมกินกินบ่เบิด สาวพิมก็สิใส่ตู้เย็นไว้กิน พี่น้อง <laughs> This is my easy food, easy. Everybody might don't like like me, but for me, I can eat anything. You know, like when I'm busy, busy, run in and out. But sometimes you gotta think if your stomach fill up, be good for you anyway, you know, you don't need to be like perfect, perfect food all the time. Let's say, like, um, mm, my sticky rice just normal. Just don't have like not sweet. Sometimes like Thailand, they do like sweet sticky rice, but no, don't need that. It's mango sweet enough นะกินข้าวกับเอ่อบักม่วงนี่บ่บ่ได้เฮ็ดคือบ่ได้เฮ็ดแบบของหวานเนาะจ้ะเนาะสาวพิมบ่ได้เฮ็ดแบบของหวานก็ข้าวเหนียวธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ บักม่วงมันก็หวานพ่อพ่อวายอยู่แล้วอย่าสาอย่าสะเพิ่มหวานตืมเถอะ <laughs> เดี๋ยว อันน่ะหหอบมาเดี๋ยวอัน มันสิหหอบเบาหวานมาหาเนาะค่ะเนาะ <laughs> อืมอืมบักม่วงสาวพิมซื้อแต่เทียซื้อมาเป็นลังพี่น้องลังหนึ่งคันหน่วยน้อยๆก็สิมีอยู่ประมาณแปดหน่วยเจ็ดหน่วยคันหน่วยใหญ่ก็สิหกหน่วยนะคะเนาะสาวสาวพิมซื้อมาเป็นลังมาไว้กินมันอยากก็กินแต่บักม่วงก็แล่นหนีไปเฮ็ดงานต่อนะพี่น้องนะง่ายๆทุกมื้อนี่เราต้องเรียนรู้กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง <laughs> ผู้ใดผ่านชีวิตแบบกินข้าวโรยเกลือพี่น้อง กินข้าวโรยเกลือข้าวร้อนๆเนาะแซ่บ <laughs> สาวพิมเบิดผ่านมาเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยคันมาอยู่แบบนี้ก็สิ่งที่ง่ายที่สุดนี่แหละหาได้หาได้อิหยังกินก็กินค่ะ สาวพิมแต่ส่วนมากนี่ช่วงนี้สาวพิมก็บ่ค่อยได้บ่บ่ค่อยได้นึ่งข้าวนะโดนๆอีหลี สาวพิมจั่งสินึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะเพราะว่านึ่งแล้วก็ต้องกินกินแล้วก็คือเจ้าของอืดคนเดียวนะพี่น้องสาวสาวพิมก็เลยสิบ่กินสิบ่นึ่งข้าวพยายามกิน ให้มันน้อยที่สุดข้าวข้าวเหนียวบ่ไหวบ่ไหวกินแล้วอืด อืดแล้วลำบากเจ้าของลำบากหยัง ลำบากไปไป ไอออกกำลังกายเนาะพี่น้อง ช่วงนี้โอ้ หนักหนัก หนักเอาการอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องสาวพิมพ์ก็มาเอิ้นมาส่วนมาส่วน สาวพิมพ์บ่ได้มากินให้เบิ่งเด้อค่ะจริงๆแล้วสาวพิมพ์บ่ได้มากินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสาวพิมพ์มาส่วนกินซื่อๆ แบบว่า เอามาโชว์แบบว่า โชว์แน่บ่เป็นตาเพิ่นบ่อยากนำนะแต่ว่าสาวพิมพ์ก็เฮ็ดจังซี่แหมค่ะ หลายๆคนก็ มาถึงจุดนี้แม่นบ่มาถึงจุดนี้มาไกลปานนี้ทำไมต้องกินข้าวกับมะม่วงประมาณนี้นะคะทำไมล่ะคะ ข้าวกับมะม่วงไม่ดีตรงไหนล่ะคะ <laughs> ข้าวกับมะม่วงก็อร่อยนะคะ <laughs> สิ่งที่ดีที่สุดในโลกคือ นี่แหละค่ะ พวกเจ้าเคยเห็นบ่ บักม่วงกันสอบักม่วงกระสอบักม่วงกะล่อน กระสอบ้านเฮา ยามมันสุกพี่น้อง บีบในออกนะคะ บีบในมันออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไป บี้บี้นะคะโอ้นั่นของแสบที่สุดในโลกด้วยค่ะ สาวพิมพ์นี่บ่ลืมนะคะ มาถึงจุดนี้ ก็ไม่เคยลืมของเก่าดั้งเดิมนะคะ เป็นพี่ผู้หญิงที่เอออนุรักษ์ของเก่า <laughs> นั่นแหละค่ะเว้าหลายมันยาวมันยืดนะพี่น้องนะสาวพิมพ์ก็สิได้ออกไปเหตุการณ์เหตุงานนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนน้ำใจที่หลั่งไหลเข้ามาเด้อค่ะเด้อห้าร้อยกว่าแล้วค่ะสาวพิมพ์ก็บ่ได้คิดว่าสิสิเดินทางมาถึงไกลปานนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ฮักสาวพิมพ์ด้วยความจริงใจนะคะสาวพิมพ์ก็รักทุกคนด้วยความจริงใจเหมือนกันนะคะแล้วจะ ติดตามทุกคนนะคะที่มาหาสาวพิมพ์ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะหากสาวพิมพ์ก็อย่าลืมเด้อค่ะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้สาวพิมพ์นำแน่บ่แชร์ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า แต่ว่าขอซับ ซับซับนะคะเด้อ ซับเป็นปึกๆนะคะสาวพิมพ์มาค่ะ <laughs> ขอบคุณผู้ทุกคนค่ะให้มีความสุขในวันศุกร์ทุกคนผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องโอเค everybody see you next clip okay thank you very much for visit my channel thank you thank you thank you please don't forget if you visit me don't forget give me a like and subscribe please give me a love and a hug and kiss thank you thank you thank you love you all bye bye แล้วจะกลับไปหานะคะทุกๆคนรักทุกคนนะคะ bye bye ค่ะ จุ๊บจุ๊บมา